นี้นั่นมันบ้าอะไรกัน ช่างน่าสงสัยซะเหลือเกิน เจอแฮกเหรอ ดูสิ แอนตี้คิว เจอใน Ragdoll Engine ถ้าใครเคยเจอเหมือนกัน ฝากเม้นหน่อย หรือไม่ก็กดไลค์ถ้าเคยเจอเหมือนกัน หาตัวมันก่อน ดูสิ มันลอยได้ด้วย และมีอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายอยู่ในกองระเบิด นั่นไง เจ้าเบคอนน้อย ที่โดนเล่นงานอาจจะเป็นแอดมิน เดี๋ยวเราต้องดูชื่อกันก่อน มีใครมีแอดมินอยู่ในนี้ไหม ไม่มี สงสัยเขาน่าจะใช้แฮก เขาหายไปแล้ว แต่ดูตัวฉันสิ แขนฉันยาวกว่า ดูสิ ฉันโดนดีดออก ดูยังไงก็แฮก ไม่ก็ซื้อแอดมิน แต่เกมนี้ไม่มีซื้อแอดมินนะ รู้ไหม ว้าว ฉันได้เกิดบนนี้ ฉันจะลองกระโดดลงไปในถังขยะ เดี๋ยวฉันหาเจ้าคนเล่นแฮกก่อน นั่นไงเจ้าคนเล่นแฮก ดูสิ นี่ไงเจ้านี่ ฉันโดนเล่นอีกแล้ว ฉันกลายเป็นไอ้ปื๊ดตีพ่อตีแม่ โดยที่ก็เป็นอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ตีพ่อตีแม่ เหมือนไอ้ปื๊ด นั่นไงเจ้าคนเล่นแฮก ฝากไปกด report มันด้วย เดี๋ยวหาชื่อมันก่อน นี่เจ้านี่ ดี Purple Berry จำชื่อมันไว้
แต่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